เขาจอดคลองบางตาลนะครับ อยู่ในรางลีกนะครับ เดี๋ยวมีการลีกกันแน่ครับเดี๋ยวมารอชมนะครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ มานะครับ เห็นหัวรถจักรมาไกลนะครับเป็น GEA นะครับ น่าจะเป็นรถพิเศษสินค้านะครับที่985นะครับ
Kayu dah tu eh.
น่าจะใช่นะครับ วันนี้ใช้ GA 4546นะครับทำขบวนนะครับ โอ้ ทั้งลายเสือทั้งตู้เกี่ยวอะไรนะครับ โอ้พ่วงหลายตู้เหมือนกันครับ ไปจอดอีกทีก็ ที่บ้านโป่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ